สวัสดีครับ บ้านสวนนภัสวรรณแปดเก้านะครับบายช่างโจ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเข้าด้ามมีดนะครับ ด้วยงบเพียง สาม บาทนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกาวแท่งนะครับ แก้ง แล้วก็แก๊สนะครับ แก๊สอาจจะมีใช้ทุกครัวเรือนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกแล้วก็ จะมาหั่นหั่นก่อนนะครับ อันนี้ผม ซื้อมาด้วยราคาแท่งละ สาม บาทนะครับ สาม บาท สองแท่ง หก บาทนะครับ แต่เราจะใช้แค่ แค่แท่งเดียวนะครับ แท่งเดียวก็เพียงพอ กับการที่เราจะเข้าด้ามมีดนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กๆที่จะเข้าตรงรู ด้ามมีดได้นะครับ หรือบางท่านอาจจะ ซื้อที่ร้าน ยี่สิบ ก็ได้นะครับ อาจจะมี จะมีขาย ยี่สิบ ก็ได้จะ สักประมาณ แปดถึงสิบ แท่งนะครับ ท่านก็ลองหาซื้อดู อันนี้ผมซื้อย่อยก็แท่งละ สาม บาทนะครับ บางที่อาจจะ ห้า บาทก็ได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็มาทำการ ทำการกรอก กรอกใส่ในรูด้ามมีดนะครับ กรอกเข้าไปจนจนเต็ม เต็มด้ามมีดนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยเพราะมัน จะ เล็กรูจะเล็กนะครับ หรือว่าจะใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แย่แย่แย่เข้าไปก็ได้ อันนี้มันไม่เข้าก็เลย ผมใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ แย่เข้าไป แย่เข้าไปให้เต็ม พอรู้สึกว่า พอใส่ไม่ลงแล้วก็ พอนะครับ พอแล้วก็เราเอา ตัวมีดนะครับ ตัวมีดไปเผาไฟ ครับ ปลายมีดไปเผาไฟได้ เผาไว้สักประมาณ ห้านาทีนะ หรือว่าจนกว่าจะจะร้อนนะครับ ร้อนไม่ถึงตักกับ แดงนะครับ พอประมาณแค่เรารู้สึกว่ามันร้อนมีควันขึ้น อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ พอเสร็จแล้วก็เอาที่เราเผานะครับ เผามาเย่ลงไปในรู รูที่เรายัดกาวแท่งไว้นะครับ รูด้ามมีดนั่นเลย ยัดลงไปแล้วก็ตอกตอกลงไปให้สุดนะครับ สุดพอ เสร็จแล้วเราก็ จะได้ ด้ามมีดนะครับการเข้าด้ามมีดใหม่ อันนี้มันไม่ ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมเข้าไปอีก ก็คือเอาที่เราหั่นไว้นะครับยัด ยัดเข้าไป ในขณะ ขณะที่ด้ามมีดกำลังร้อนอยู่นะครับ ร้อนหมู เราก็เสริมเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นประมาณสามสิบนาที เรามาทดลองตัดกัน แน่นปึกนะครับ แน่นปึกไม่มี คอนเลยนะครับ ใช้ได้ครับ ด้วยงบเพียง สามบาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ